สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้จะพาเดิน เลาะดูโรงเรียนนะคะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตึกอนุบาลที่คุณครูผึ้งทำงานอยู่นะคะ ไปเราจะไปเดินดู อันนี้จะเป็นตึกของป.1 2 3ค่ะ มีศาลานะคะศาลา เสาธงอยู่ตรงนี้ เป็นโรงเรียนที่อยู่นอกเขต เทศบาล นู่นอาคารทางโน้นคืออาคารป.4 5 6ค่ะ เป็นอาคารที่ ช่วงภาคบ่ายคุณครู จะได้ไปสอน ศิลปศึกษา ทัศนศิลป์กับนาฏศิลป์ค่ะอยู่ทางโน้นนะคะ มันเป็นห้องผู้อำนวยการค่ะ ห้องผู้อำนวยการ อันนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน แหล่งเรียนรู้ชุมชน ก็จะมีเห็นไหมคะ อันนี้คือซุ้ม บวบค่ะ งานเกษตร อ๋อ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโควิดอยู่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ มะละกอค่ะ เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อยู่ทางโน้นก็จะมีผักชะอม ดอกไม้แสนสวยดอกบานชื่นค่ะ นั่นคืออุโมงค์บวบค่ะ สวนเกษตรค่ะ มาดูไฮไลท์ตรงนี้นะคะ อุโมงค์บวบค่ะ ก็จะทำเป็นซุ้ม ลอดเข้ามา ดูนะคะบวบ โอ้โห ห้อยระยงระยางเลยค่ะ อุโมงค์บวบก็จะไปจนถึง ตรงโน้นเลยค่ะ เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อยู่ที่แหล่งเรียนรู้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกของอุโมงค์บวบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าค่ะ เห็นตรงหลังคาไหมคะ โอ้ย ดอกสวยมากเลย ดอกบัวค่ะ หลังคาอุโมงค์ค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นแปลงของผักชะอมค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของคุณครูผึ้ง อรอุมานะคะ มาค่ะ มาเป็นเพื่อนเพื่อนคุณครูบ้านนอกด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะคะใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ